ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know?
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา ทำไมท้องฟ้า
กำลังเตรียมกระเป๋าให้สามีออกไปทำงานนะคะ แล้วกรุณาทำอะไรอยู่ กรุณากำลังจะ เปลี่ยนหมากฝรั่ง คุณอเล็กซ์เนี่ยเป็นคนที่ต้องเคี้ยวหมากฝรั่งเวลาขับรถไม่งั้นขับรถไม่ได้ แล้วก็ กรุณาจะเอา หมากฝรั่งสำหรับคนเลิกบุหรี่มาใส่แทน เพราะว่าไม่อยากให้สูบแล้ว สูบบุหรี่ไม่ดีแน่ๆ แต่ว่าวันนี้อยากจะบอกว่าเวลาเราเลิกสูบเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย แล้วในที่สุดมันดียังไง เดี๋ยวดูเลยนะคะ ขอแกะนี้นิดนึง
Did you know?
หลายคนที่สูบบุหรี่มักให้เหตุผลว่าช่วยทำให้คลายเครียด ทำให้จิตใจสงบหรือว่าเพื่อเข้าสังคม จนนานเข้ากลายเป็นติดบุหรี่ในที่สุด และแม้จะทราบกันดีอยู่แล้วถึงโทษของมัน แต่ก็มีอีกหลายคนที่เชื่อว่าถ้าสูบมานานแล้วเลิกสูบ จะทำให้เกิดอาการป่วยหรือว่ามีโอกาสเสียชีวิตเร็วกว่าได้ ไม่สำคัญนะคะว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ หรือว่าสูบมานานแค่ไหนยิ่งเลิกเร็วก็ยิ่งจะลดโอกาสการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ เรามาดูกันนะคะว่าเพียงแค่ตัดสินใจเลิกสูบ ร่างกายของเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ภายใน 20 นาทีหลังจากเลิกสูบ ความดันโลหิตและอัตราการเต้นของชีพจรและอุณหภูมิของร่างกายจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมง ช่วงนี้จะมีอาการถอนนิโคตินเกิดขึ้นคือจะรู้สึกอยากสูบบุหรี่มาก มีอาการหงุดหงิด ฉุนเฉียว โมโหง่าย แต่หากผ่านไปได้ ในช่วงนี้ระดับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือดจะต่ำลง และปริมาณออกซิเจนก็จะกลับเข้าสู่ระดับปกติอีกครั้ง หลังจาก 48 ชั่วโมง ความสามารถในการรับรู้รสชาติและกลิ่นก็จะดีขึ้นมาก 2 สัปดาห์ผ่านไป อาการถอนนิโคตินและอาการข้างเคียงต่างๆจะเริ่มหายไปค่ะ การไหลเวียนของเลือดรวมถึงการทำงานของปอดจะดีขึ้น ทำให้รู้สึกมีเรี่ยวมีแรง กระฉับกระเฉง หายใจสะดวกขึ้น อาการไอแล้วก็จะมีเสมหะน้อยลง ในช่วง 2-9 เดือน ปอดจะเริ่มกลับมาทำงานเป็นปกติ อาการคัดจมูกและเมื่อยล้าจะหมดไป และเมื่อผ่านไป 1-2 ปี ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหัวใจวายเฉียบพลันจะลดลง50%เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ยังคงสูบบุหรี่ หลัง 6 ปี ความเสี่ยงต่อมะเร็งปอด มะเร็งช่องปาก ลำคอและหลอดอาหารจะลดน้อยลงกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ที่ยังคงสูบบุหรี่ และสำหรับผู้ที่ไม่สูบบุหรี่โดยเฉลี่ยแล้ว จะมีอายุยืนกว่าผู้สูบบุหรี่ประมาณ 14 ปี เพราะบุหรี่1มวนทำให้อายุเราสั้นลง 7 นาทีค่ะ แต่ว่ารูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้หมากฝรั่งจริงๆ ส่วนอันนี้เป็นหมากฝรั่งสำหรับคนเลิกบุหรี่ สงสัยจะรู้แน่ๆเลยว่าเราแอบเปลี่ยน แต่ว่าถ้าเกิดรู้เราก็รับสารภาพนะก็บอกว่าอยากจะให้เลิกสูบบุหรี่เพราะเรารักกันเท่านั้นเองนะคะ ทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ติดตามรายการของเรานะคะ เดี๋ยวดูคุณอเล็กซ์ส่งมาแล้วจะจับได้หรือเปล่า จันทร์ถึงศุกร์ 5:45 ถึง 5:50 นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Did you know?